พฤติกรรมของอดีตนายกทักษิณ พฤติกรรมของอุ๊งอิ๊งชินวัตรยังมีลักษณะ ดังแข็ง จูงจมูกไม่ได้ อาการรอดที่รอดไปแล้วนี่ ก็จะเป็นเพียงแค่การรอดแบบชั่วคราว ถ้าพฤติกรรมของเพื่อไทย พฤติกรรมของอดีตนายกทักษิณ พฤติกรรมของอุ๊งอิ๊งชินวัตร ยังมีลักษณะ ดังแข็ง คือสนตะพายไม่ได้ จูงจมูกไม่ได้ อาการรอดที่รอดไปแล้วนี่ ก็จะเป็นเพียงแค่การรอดแบบชั่วคราว นี่บอกไว้นะครับ รอดแบบชั่วคราว ถ้าดังไม่แข็งจมูกไม่แข็งดึงได้สนตะพายได้ตอนนี้นี่ไปดูจมูกอุ๊งอิ๊งได้ เจาะรูเรียบร้อยแล้ว <laughs> ดูจมูกอดีตนายกทักษิณนี่เจาะรูเรียบร้อยแล้ว ถ้าจมูกไม่แข็งดังไม่แข็งดึงได้เนี่ย รอดครับ <laughs> รอดไปตลอดสี่ปี จะไม่มีเรื่องใดมาทำให้เกิดความ ตื่นเต้นหวาดเสียว อีกแล้ว อันนี้พูดไว้ ให้ทุกคนเข้าใจสถานการณ์จริง แต่คนที่ยังไม่รอดนี่ก็คือ หายใจแบบ รวยละลินนะครับ พะงาบพะงาบอยู่ ใจเต้นตุ่มตุ่มตอมตอม มีอยู่สองคนสองกลุ่มสองพรรค ต้องต่อท่อออกซิเจนนี่มีอยู่สองพรรคตอนนี้ พรรคที่หนึ่งก็คือภูมิใจไทย ไอ้ที่นั่งอยู่นั่นน่ะ นั่งแถลงเมื่อวานเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะรอดนั่นน่ะ ถ้าดังแข็งก็ไม่รอดน่ะ ถ้าฟึด ก็ไม่รอด บอกเลยว่าอย่าฟึดครับอย่าดิ้น ให้เดินไปตามร่องตามรอย ท่านทั้งหลายครับ ก็สองคดีสามคดีสำคัญนี่มันจ่อคอหอยอยู่เนี่ย บ่วงมันรัดคอเข้ารัดคอเข้า มันไม่ต้องไปรัดคอคุณอนุทินชาญวีรกุลหรอกครับรัดคอศักดิ์สยามรัดคอเนวินชิดชอบเนี่ย มันก็ไปไม่เป็นแล้ว ภูมิใจไทยจึงเป็นลักษณะดังแข็งไม่ได้ เขาดึงไปทางซ้ายก็ต้องไปทางซ้ายดึงขวาก็ต้องดึงขวา และจบไปเลยครับ จบไปเลย ในกรณี ของการที่จะเห็น อาการฟึด อาการกระฟัดกระเฟียดอาการไม่อยู่ในร่องในรอยหรืออาการดังแข็งของพรรคภูมิใจไทยไม่มีครับจบ เรียบร้อย คดีห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรัคชั่นอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญ คดีห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรัคชั่นอยู่ในปปช. คดีเขากระโดงอยู่ในปปช.โอ้โห เรียบร้อยครับ นี่อธิบายให้ท่านทราบอย่างละเอียดเลย ดังนั้นไอ้ที่แถลงกันเมื่อวานนี้มันล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องการแสดง ทางการเมืองทั้งสิ้น เดี๋ยวของจริงก็จะโผล่หลังวันที่สิบหกนี่แหละครับ แล้วอีกพรรคหนึ่งที่ต่อท่อออกซิเจนอยู่นี่ถ้าถอดปลั๊กปุ๊บตายปั๊บเลยเนี่ยก็ไม่ใช่พรรคไหนล่ะครับ ก็พรรคขวัญใจของเรานี่ละก็พรรคก้าวไกลเนี่ย ก็สองคดีอีกนั่นแหละครับ คดีล้มล้างการปกครองนี่ศาลเลื่อนให้หนึ่งเดือน ขยายเวลาในการทำข้อชี้แจงหนึ่งเดือน ไม่ใช่ว่าเพราะใจดีอะไรนะครับ ลดทอนอุณหภูมิทางการเมือง รอ ให้การจัดตั้งรัฐบาลเสร็จเรียบร้อย รอให้มีรัฐบาลรอให้มีนายกรัฐมนตรีมาคุมทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะเข้าสู่ขั้นตอนการวินิจฉัยว่า จะให้พรรคก้าวไกลดำรงชีวิตทางการเมืองต่อไปหรือจะประหารชีวิตตัดสิทธิพิธาสิบปีตัดสิทธิชัยธวัฒน์ สิบปีและกรรมการบริหารพรรคอื่นๆรอ อาจจะตัดสิทธิ์กันช่วงต้นปีใหม่ก็ได้ ในปีหกเจ็ดนะ อย่างน้อยก็เปลี่ยน อารมณ์ของประชาชน ให้มาชื่นชมรัฐบาลใหม่ ให้มาชื่นชมนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ให้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ได้สร้างผลงานสักสองสามผลงาน ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเมืองคือการบริหารอารมณ์นะครับ ต้องถอดฟืนออกจากกองไฟ ไม่ใช่พอเข้ามาบริหารประเทศแล้วก็สุมฟืนสาดน้ำมันเนี่ยอย่างนี้มีแต่คนโง่เขาทำ คนฉลาดที่ไหนเขาทำกันดังนั้นกระบวนการในการ ดีเลย์ การวินิจฉัยขององค์กรอิสระมันจึงเป็นหนึ่งในกรณีใช้เป็นเทคนิค ในการลด อุณหภูมิที่ร้อนแรงทางการเมืองลง นี่เคล็ดลับเนี่ยไม่ได้ใช้เฉพาะรัฐบาลนี้นะครับ ไม่ได้ใช้เฉพาะผู้มีอำนาจชุดนี้นะครับ หลายๆผู้มีอำนาจในอดีต ก็ใช้เทคนิคและวิธีการนี้เช่นกัน แล้วทำไมพรรคก้าวไกล จึงจะไม่กลายเป็นอุปสรรคของเพื่อไทย ผมก็จะเฉลยให้ในวันนี้ล่ะครับ ในช่วงสุดท้ายนี่ล่ะว่าทำไมพรรค เพื่อไทยจึงอาจหาญ ไม่แคร์ คนจะเผาเสื้อแดงกัน จะฉีกเสื้อแดงทิ้งเอาเสื้อเพื่อไทยไปเช็ดพื้น จัดอีเวนต์เผาเสื้อเพื่อไทย พรุ่งนี้เพื่อไทยสีแดงที่แจกกันเต็มบ้านเต็มเมืองนี่ ทำไมเพื่อไทยเขากล้าเจ็บ เพราะเขารู้อนาคต ของพรรคก้าวไกลว่าจะอยู่ในสภาพอย่างไร เขารู้อนาคตของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เขารู้ว่า ในการเลือกตั้งครั้งหน้ามันจะไม่มีหัวหน้าพรรค ไม่มีคนที่ออกไปรณรงค์ หาเสียงในฐานะผู้นำของกลุ่มการเมืองนี้ ชื่อพิธา ลิ้มเจริญรัตน์อีกแล้ว ไม่มีพรรคก้าวไกล ในสารบบ พรรคการเมือง ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้ง ในการเลือกตั้งครั้งหน้า นี่คือข้อสรุปของพรรคเพื่อไทยซึ่งได้ข้อมูลใหม่ล่าสุดยืนยันชัดเจน คนที่หลุดปากมากที่สุดในเรื่องนี้ก็คือ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ เตมียเวท พูดหลุดเรื่องนี้สองครั้ง ครั้งหนึ่งที่โด่งดังก็คือบอกให้ รองประธาน สภาผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลไม่ต้องลาออก เดี๋ยวเขายุบพรรคก็จะต้องหลุดจากตำแหน่งไปเองเพราะ หมออ๋องปฏิพัฒน์เป็นกรรมการบริหารพรรคต้องถูกตัดสิทธิ์สิบปี แกหลุด นั่นคือข้อมูลใหม่ที่ กลุ่มเพื่อไทยเขาทราบ กลุ่มเพื่อไทยมั่นใจว่า พรรคก้าวไกล เสร็จแน่นอน บ้านผมเรียกว่าเสร็จปะก้องด้องแน่นอนไปไม่รอดแล้ว และที่สำคัญที่สุด การเสร็จนี่จะเสร็จแบบยุบพรรค แล้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้องไปหาสังกัดใหม่เนี่ย ก็จะมีการชอบลายหัวเหมือนกรณียุบอนาคตใหม่นั่นแหละครับ อาจจะออกแบบนั้นอีกหรืออาจจะเสร็จแบบ ตัดสินคดีคุณสมบัติของคุณพิธา เป็นผู้ถือหุ้นสื่อ เป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลไม่ได้ เมื่อเป็นสมาชิกไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคไม่ได้หนังสือส่งตัว ก็ เป็นโมฆะ สมาชิกภาพของสสพรรคก้าวไกลทั้งหมดหลุดเลย ต้องเลือกตั้งซ่อมใหม่หนึ่งร้อย สิบสองเขต วันนี้ก็จะเหลือหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเขตนะ ท่านทั้งหลายครับ จะออกช่องไหนแค่นั้น จะออกช่องยุบแบบอนาคตใหม่แล้วกวาดต้อนมาเป็นงูเห่าหรือจะ เอาแบบขุดลากถอนโคนให้เลือกตั้งใหม่ไปเลยนี่ ยังไม่ทราบ แต่เจอแน่ ไม่เจอหนึ่งก็เจอสอง ไม่เจอยุบพรรคก็เจอ ขุดลากถอนโคนขาดคุณสมบัติการสมัครสสทั้งพรรค ก็มีสองทางที่ต้องเจอครับ นี่คือสิ่งที่ มันต้องเกิดขึ้นแน่นอน เพราะ มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วไม่อย่างนั้นพรรคเพื่อไทยเขาจะกล้าเจ็บเหรอครับ เขาจะกล้าถูกประนามหยามเหยียบเหรอครับ เพราะเขาต้องรู้แล้ว ถึงถูกประนามแต่มันไม่มีคู่แข่งเขา